กับโปรเจกต์ Joy Boy อะไรยังไงบ้างคะพี่ติ๊กเขากำลังจะปั้นหน้าใหม่มารับไม้ต่อพวกเรามาช่วยส่งเสริมวงการ แข่งโลกละ
ในในฐานะรุ่นพี่ เตรียมรับน้องยังไงบ้าง
จริงแล้วพวกเรา PROXIE ก็ หนุนการเติบโตของวงการ T-Pop อยู่แล้วครับ การที่มีศิลปินมากมายเพิ่มขึ้นมันก็เป็นอะไรที่ทำให้แบบตลาดมันใหญ่ขึ้นแล้วมันก็สนุกสนานมากขึ้น แล้วก็ support มากๆแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนจริงๆครับที่มีความฝันแล้วก็เชื่อว่าโปรเจกต์ดีๆอย่าง JOYBOY เนี่ยจะทำให้ความฝันของทุกคนเนี่ยเป็นจริงขึ้นมาได้ เพราะว่าถ้าเธอมีฝัน
เธอก็มีฉัน
กับโปรเจกต์นี้มันยิ่งใหญ่ขนาดไหนครับ
คือจริงๆ การรู้สึกว่ายิ่งใหญ่ตั้งแต่ชื่อแล้วนะครับ คือตอนแรกคำว่า JOYBOY พวกเราก็พยายามนึกอยู่ เอ๊ะ JOYBOY เนี่ยมีคอนเซปต์อะไรยังไงบ้าง แต่พอเราได้รู้คอนเซปต์ของงานว่าเป็นยังไงรู้สึกว่ามันเป็นคอนเซปต์ที่มีความหลากหลายมากๆ เรารู้สึกว่ามันตอบโจทย์กับวัยรุ่นยุคใหม่ ที่มีความใฝ่ฝันและทุกคนสามารถใช้แอปพลิเคชันแล้วกันครับแพลตฟอร์มหนึ่งสามารถต่อยอดตัวเองได้โดยการที่แบบสามารถ ใช้ความสามารถของตัวเองเนี่ยผ่านโซเชียลให้ทุกคนได้รู้ความสามารถของเราและทำให้ผู้ใหญ่เนี่ยมองเห็นแววพวกเรามากขึ้น แล้วก็จับไปปลุกปั้นทำให้แบบมีผลงานออกมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
แล้วอย่างนี้พี่ๆจะมีแบบว่าไปร่วมเป็น commentator ไปเป็น coaching น้องไหมคะ
ผมว่าจริงๆ พวกเรา PROXIE เองก็ยังไม่ได้มีประสบการณ์แล้วก็ยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นที่จะไปแบบเป็น commentator ได้ครับพวกเราก็ยังคงต้องแบบสะสมประสบการณ์อีกเรื่อยๆครับยังเป็นจริงๆ พวกเราก็ยังหนึ่งขวบกว่าๆเองครับอาจจะยังต้องแบบเป็นฐานะรุ่นพี่แล้วกันครับ แต่ถ้าเป็นถึงแบบแนะนำได้นิดหน่อย แต่อาจจะถึงขั้นแบบเป็นกรรมการหรือเป็นแบบโค้ชเลยอาจจะยังไม่ได้ครับ
ในฐานะที่เป็นรุ่นพี่มีอะไรแนะนำน้องๆที่จะมาร่วมแบบเป็นโปรเจกต์นี้ไหมครับ
พี่องลีแนะนำอะไรไหมฮะ
องลีค่ะ
อ๋อ ก็อย่า give up ครับผมเออผมเชื่อว่ามันก็มีหลายครั้งที่เราสามารถท้อหรือเหนื่อยได้ครับ แต่ผมเชื่อว่าถ้าสมมติว่าเราสามารถผ่านก้าวนั้นไปได้เนี่ย เราก็จะถึงฝันแน่นอนครับผมก็อยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเองนะครับ ถ้าเธอมีฝัน
ท้ายฝาก ใครที่
บอกรอบนี้คืออายุก็คือตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ไหมที่พี่พี่ติ๊กเขาจะเอามา
สนใจ
สิบสองครับสิบสอง
คือเริ่มเลย
สองขวบครับสองวันน่าจะน้อยไปนิดนึงครับ
ใครที่สนใจหรือยังไงต้องเตรียมตัวยังไงหรือว่า จะร่วมกับโปรเจกต์ยังไงบ้าง
ครับครับผมเชื่อว่า JOYBOY นะครับเป็นอีกโอกาสหนึ่งสำหรับคนที่มีความฝันนะครับผมก็ อย่างที่พี่เขาบอกนะครับก็ตั้งแต่อายุ สิบสอง วันล้อเล่น
สิบสองปี
สิบสอง ปีถึง ยี่สิบห้า ปีนะครับผมที่มีความฝันนะครับผมเป็นผู้เพศชายนะครับก็สามารถเข้ามา ร่วมจอยบอยกันได้เพราะตอนแรกผมเข้าใจว่าจอยบอยคือแบบมาจอยจอยมาจอยจ้ำ
มาจอยจอย
นึกถึงคนจอย
อันนั้นมันแจว
ใช่ครับ
เข้าใจคนเดียวหรือว่าเข้าใจทั้งวง
เข้าใจไหม
เข้าใจก็ได้
ใช่ครับใครที่มีความฝันนะครับฝากจอยบอยด้วยนะครับเป็นอีกโอกาสหนึ่งที่ good ครับ good
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
อ่ะผลงานของพวกเราค่ะซิงเกิลต่อไปเมื่อไหร่คะ
อ่าซิงเกิลต่อไปเหรอครับ
อ่ายังไงดีครับพี่
ผมพูดอะไรได้บ้างครับเนี่ย
พูดได้เลย
พูดได้เลยเหรอครับ
เอาเลย
เออคุณพ่ออยู่ข้างหลังนะฮะ
ไม่เห็นไม่เห็นพี่ไม่พี่ไม่ฟ้องพี่ไม่ฟ้อง
ก็ เอาเอางี้แล้วกันครับเราพยายามจะปล่อยผลงานให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แล้วกันครับ
เอาอะไรไปกัน
บอกเลยว่าทุกคนตั้งตารอคอยสำหรับผลงานต่อๆไปได้เลย พวกเราก็กำลังเตรียมเตรียมเตรียมไว้แล้วครับผมมี plan แล้วครับ
เป็นแนวประมาณไหนซิงเกิลต่อไปแบบ
ปีนี้ไหมคะพี่ ปีนี้ไหมคะ
ถ้าเกิดปีนี้ได้ก็จะดีมากครับ อันนี้จะต้องถามคุณพ่อต่อนะครับ ขออนุญาตส่งไม้ต่อให้คุณพ่อนะครับ
แล้วเราส่วนตัวเราอยากอยากได้ปีนี้ไหมคะ
แต่ว่า
โอ้จริงๆเราอยากได้ทุกเดือนเลยครับ
โอ้
จริงๆเร็วๆก็ดี
ทุกอาทิตย์เลยไหมพี่
มันก็เร็วเกินไปจริงๆพวกเราก็หวังว่าจะมีผลงานออกมาให้แฟนๆเรื่อยๆครับเพราะไม่อยากให้แฟนๆรู้สึกว่า Proxie ห่างหายไปไหนแต่ระหว่างนี้พวกเรา Proxie ก็ขอฝากอัลบั้ม Data Storage ไว้ก่อนแล้วกันระหว่างนี้ขอฝากทุกคนนะครับฟังเพลงวนไปก่อนตั้งแต่ Interlude จนถึงเพลงหนึ่งถึงเพลงที่แปดแล้วเดี๋ยวเพลงเก้าสิบ
จริงฮะ
สิบสองหรืออัลบั้มต่อๆไปก็น่าจะทยอยตามมาเรื่อยๆยังไงก็ขอฝากผลงานพวกเรา Proxie และขอฝากติดตามพวกเราในทุกโซเชียลก่อนละกันครับ
แต่ว่าโปรเจกต์ก็คืออัดเข้าอัดอะไรทำเพลงเรียบร้อยแล้วแค่รอปล่อยเนาะ
อ๋อ
เอ๊ะ
เออไม่
อ๋อ
อะไรยังไง
ทราบเลยครับ
อันนี้ยังไม่ทราบเหมือนกันนะผมไม่ทราบเหมือนกัน
ไม่แน่ใจครับ
อันนี้คือมันอยู่ในขั้นตอนของที่ทางคุณพ่อไม่ให้พูด
อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับผม
อันนี้พวกเราก็ไม่ทราบครับผม
เราอยากให้มันตื่นเต้นมากที่สุดกับทุกคนดีกว่าเพราะว่าพวกเราเนี่ยไม่เรียกได้ว่าสัญญาว่าไม่หยุดแบบอยู่ที่เดิมแน่นอน่เราทำอะไรอยู่ตลอดเวลาก็อยากจะให้รอติดตามกันจริงๆครับเพราะว่ามันน่าจะน่าตื่นเต้นมาก
ใช่ครับผม ใช จริงครับ
แต่ว่า user ทั้งโลกคือรอซิงเกิลใหม่ของ PROXIE
แต่ช่วงนี้ก็คือ เออ
ทั้งทั้งโลกเลยใช่ไหมครับ
นะ
สาธุเลยครับผม
โอ้โห
ขอบคุณมากครับที่รอ
แต่ช่วงนี้ก็คือทัวร์ festival คอนเสิร์ตช่วงปลายปี
อ่าใช่
ใช่ใช่
ไปปีครับ
เป็นยังไงบ้างครับคิวแน่นเลยไหมครับ
ครับผม
ทุกทุกเวทีเลย
เออยังไงล่ะ
จริงๆมีเหลือ
จริงๆยังมี
จริงๆ
อยู่ฮะ
เรื่อยๆนะครับ
จริงๆเราจะว่างเป็นแค่แบบส่วนใหญ่เสาร์อาทิตย์เฮ้ย
หึ
หมายถึงว่าหมายถึงว่าตารางจะมีเสาร์อาทิตย์แต่ว่าวันธรรมดาครับพวกเราก็ยังว่างเหมือนกันครับผมก็ท่านใดนะครับผม
ส่วนใหญ่ เสาร์อาทิตย์วันธรรมดายังว่างครับ
อยากให้ไปเดินเล่นให้มา
PROXIE ยังว่างฮะ อยากให้ไปเดินเล่นอยากให้ไปเต้นรำกินก็ได้ครับผมรีวิว
เออ
หรือไปไปคุยเฉยๆพูดไปเรื่อยพวกเรา
ก็ได้ฮะ
Proxie ก็สามารถทำได้นะฮะ
รับขวัญงานแบบงานรับขวัญแมวคลอดอะไรอย่างเงี้ยได้
เราขวัญเราขวัญ
ได้ครับ
ได้ไหมได้ไหมสะดวกไหม
ยินดีครับ
ยินดีครับผม
หรือว่า
งานถนัดครับงาน
อ่า
งาน
ถนัด
งานถนัด
ได้หมดเลยเออ
ถนัดเลยฮะ
พร้อม on stage ใช่ไหมครับ Proxie
พร้อมมากๆ
พร้อมครับ
พร้อมครับผมพร้อมครับ
ครับ
แต่การรับงานตอนนี้คือข้อจำกัดของวงพวกเราคือเรื่องของการเรียนใช่ไหมลูกที่แบบว่าสมาชิกจะต้องแบบเสร็จ
อืม
เรียนที่เสร็จก่อนแล้วก็วิ่งมารับงานใช่ไหม
ใช่ครับส่วนใหญ่พวกเราจะพยายามให้น้องๆทุกคนโฟกัสทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องเรียนให้แบบว่ามันมีความ balance กันซึ่งเราก็เลยมองว่าเรื่องเรียนก็สำคัญเรื่องงานก็สำคัญเช่นกันซึ่งเราพยายามหาตรงกลางระหว่างงานกับเรียนครับผม
อืม
ข้อจำกัดมันเยอะขึ้นไหมคะหรือว่าก็ยังเป็นเหมือนเดิม
จริงๆรู้สึกว่าข้อจำกัดไม่ไม่ได้ไม่ได้เยอะขึ้นนะครับเรารู้สึกว่าก็จริงๆอาจจะเป็นเพราะว่าส่วนใหญ่ที่เรารับงานตอนเย็นเพราะว่าแฟนๆแล้วก็เพื่อนๆทุกคนเนี่ยต่างคนก็มีทั้ง
ไม่อืม
อาจจะยังอยู่ในวัยเรียนด้วย
งานด้วยใช่ไหมครับบางคนก็เรียนด้วยฉะนั้นเรารู้สึกว่าถ้าเรามาเจอกันตอนเย็นต่างคนต่างแบบเสร็จภารกิจของตัวเองแล้วแล้วเราก็แบบมาจอยกันมาแบบปลดปล่อยมามีความสุขกันอะไรอย่างงี้มากกว่า
ใช่
อืมได้ไปเที่ยวกันบ้างไหมคะ
อ่ะอีก เออ
ตั้งแต่เดบิวต์กันมาเนี่ย เคยได้ไปเที่ยวกันแบบเต็มอิ่มหนำสำราญกันบ้างหรือยัง
อ๋อ
จริงๆก็มีมีไปบ้างแล้ว
เราก็ ออกทริปไปบ้างต่างจังหวัดบ้างครับผมไปลงเรือด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ถ้าไปต่างประเทศ ถ้ามีงานต่างประเทศ
แต่ที่มีงานต่างประเทศเราก็จะได้ไปเที่ยวกันเป็นกลุ่มไปด้วยกันเป็นกลุ่มเนาะ
ไปเที่ยวต่างประเทศครับ
แต่ว่ารู้หรือยังว่าเขาให้บินไปทำงานร้องเพลงแล้วบินกลับเลยนะ
เช้าเย็นกลับ
เช้าเย็นกลับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราออกตั๋วเพิ่มก็ได้ครับสักนิดนึงก็ได้
อยากไปทำงานแล้วก็ไปเที่ยวด้วยอย่างนี้หรือเปล่า
อ่า
น่าสนุกดี
น่าสนุกดีครับผมใช่เพราะพวกเรา PROXIE เองก็ยังไม่เคยบินออกไปโชว์ที่ต่างประเทศเลยครับผมก็คิดว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดีครับถ้าได้ไป
ไหนๆก็ไหนๆแล้วให้ลูกค้าการท่องเที่ยวเข้าเราเลย
อ่า
เป็นแบบ vlog พาเที่ยวเราได้เที่ยวด้วยถ่ายถ่ายงานด้วย
อ่ะจริง ๆ ได้เลยนะครับ เรื่องพูดนี่พวกเราถนัดอยู่
ถนัดเลยครับ
แล้วครับ
จริงๆ อันนี้อาจจะยังไม่ต้องเริ่มแบบต่างประเทศครับเอาในประเทศก่อนเลยครับผมเราอยากไปสัก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดไปเลยครับไล่ไปเลยครับวันละจังหวัดจังหวัดจังหวัดอะไรเงี้ย
ไม่ครบก่อน
เก็บให้ครบเลยครับผม
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งคุณพ่อเราเพิ่งไปเซอร์ไพรส์เราข้ามกำแพง
อ่าครับผม
อ่าครับ
อ่ะเป็นไงบ้างปีเตอร์คุณพ่อไปเซอร์ไพรส์
ก็เอ่อตกใจมากเลยครับ ไม่คิดว่าพี่ติ๊กจะมาครับผม ก็เหมือนตอนตอนเราก็สังเกตตั้งแต่เอ่อ
วิธีการ
วิธีการพูดใช่ครับวิธีการพูดคือพี่ติ๊กมากๆนะครับ
พี่ติ๊กมาก
ใช่ครับแล้วแบบเออ
ความที่เราอยู่ด้วยกันมานานนะครับ ก็พอรู้ว่าเวลาพี่ติ๊กเล่นมุกอะไรเงี้ย
ใช่ อืม
จริงๆอ่ะตอนฟังเสียงร้องเพลงนี้นึกว่าพี่เบิร์ดเลย
ๆใช่ตอนแรกหันมามองตาเอ้ยหรือพี่เบิร์ดมา
แน่แต่ว่าตอนจังหวะตอนพิธีกรแซวว่าเนี่ยแบบอะไรนะนักร้องหลังกำแพงซนมากนะ
อ่าอ่าอ่า
อ่า
นึกภาพเป็นพี่ติ๊กเป็นไปได้อะไรเงี้ย
คิดไม่ถึงไหมเพราะว่าพี่ติ๊กอะไม่ไม่อยากไปออกรายการอะไรแบบนี้
ใช่เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มากๆขอบต้องขอบคุณพี่ติ๊กด้วยแล้วกันนะครับที่ก้าวข้ามกำแพงที่พี่ติ๊กเขาเคยแบบกลัวครับผมเมื่อก่อนพี่ติ๊กเคยบอกว่าพี่ติ๊กเขาแบบไม่ถนัดทางด้านร้องเพลงเลยเขาก็เลยอาจจะแบบไม่กล้าแสดงออก ซึ่งขอบคุณพี่ติ๊กที่ทำให้พวกเรา PROXIE แล้วก็ให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่าจริง ๆ แล้วเราสามารถข้าม safe zone ของตัวเองได้ขอแค่เราแบบฝึกฝน แล้วก็มีความมุ่งมั่นและเราเชื่อในตัวเองแล้วกันครับว่าเราทำได้ ผมก็เลยเชื่อว่าเป็นสิ่งเนี้ยครับทำให้ทุกคนเห็นว่าไม่ว่าทุกคนจะกลัวหรืออยากทำอะไรก็แล้วแต่ขอแค่มุ่งมั่นและตั้งใจ ผมว่าทุกสิ่งทำได้แน่นอนครับ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นจอยบอยนะครับรอทุกคนอยู่โอกาสมาถึงแล้วนะครับผม
พวกพี่จะได้เกษียณแล้ว ยังอยู่
ยังอยู่ครับยังอยู่
ยังอยู่ครับยังอยู่
ยังไม่ไปไหน
ยังอยู่
เสียสละ
ตกใจ